นะจ๊ะให้มาดูปลามกันนะจ๊ะปลามป่านะจ๊ะ ปรามบรามไม่ใช่ปามบาราม ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ แต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนานะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ กำลังจะหา กระเป๋ากันนะจ๊ะมาใส่บรามนะจ๊ะ เอาอึบขึ้นไปดูบารามกันก่อนข้างบนนั่นน่ะ บารามทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ นะคะ ก็ ขอให้พี่น้องนะคะ ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ฮะ ก่อนอื่นอ้าวโอ้ หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ก่อนอื่นก็ให้สุขภาพดีก่อนแล้ว นะคะ อะไรยังไงไม่รู้ล่ะ แต่ขอให้สุขภาพดีไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง นะจ๊ะ เรามีกระเป๋ามาใส่บารามเต็มกระเป๋าเลย กระเป๋าบาเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะใส่บารามนะคะ นี่ เรามาเก็บบารามกันนะคะ ใกล้ใส่หมวกก่อน ใส่หมวกกันนะจ๊ะนี่คือปลาป่าบารามนะจ๊ะป่าบารามนะจ๊ะ เราถอดเสื้อตัวนี้ออกก่อนดีกว่า นี่มันยาวลุ่มล่าม นะคะป่าบารามบารามนะคะ เราก็ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆไปเด็ดกันนะคะ พี่น้อง เด็ดป่าบาราม เราไม่ต้องกลัวหนาม <laughs> มันเป็นหนามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ นะคะเนี่ยมันเป็นป่าบรามนะคะ เดี๋ยวจะพามาเด็ดนะจ๊ะ เอากระเป๋าแบบเริ่มมาเลยนะคะวันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะดู สุกายก็จะพามาดูนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เธอก็จะตกมานะจ๊ะเธอจ๋า ถ้าเธอตกนะจ๊ะ <laughs> หันมาดูหน้าสุกายก่อน นี่กระเป๋าใบเบ้อเร่อเลยจะมาเก็บบรามป่านะจ๊ะ <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องพามา ก็ไร่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยว แงนขึ้นไปท้องฟ้าจะเห็นบรามไหมเนี่ย เอาคอเธอก็หักอยู่ตลอดเวลาเลย คอเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจคอเธอเหมือนกัน ก็ ถือมาใกล้ๆดีกว่า ถือมาใกล้ๆนี่จะมาเด็ดใกล้ๆเห็นไหมคะ นี่ <laughs> นี่ นะคะนี่กิ่งไหวๆ นี่มือดิฉันเองนะคะ นะคะนี่ แต่มันมีหนามนะจ๊ะต้องค่อยๆนะจ๊ะดูหนามด้วยนะคะเดี๋ยวหนามจะแทงมือนะจ๊ะพี่น้อง นี่ ดูกระเป๋าของดิฉันซะก่อนนะคะนี่ กระเป๋าเบ้อเร่อเลยนะคะนี่ <laughs> ใส่บรามลงไปนะจ๊ะ เพราะว่ามันของฟรีนะจ๊ะไม่ต้องเสียตังค์นะจ๊ะ ตำรวจไม่จับนะจ๊ะ จับก็ไปติดคุกนะคะ เป็นบราบโอ้ยบรามป่านะคะโอ้ยโอ้ย โอ้ย หนามหนามเกี่ยวค่ะหนามเกี่ยว หนามเกี่ยวนะคะ โอเคเด็ดดูใกล้นี้แหละคงจะไม่มีหมามาฉี่นะ ฮึบเรือรอรอรอ โอ้ ระเนอ เออน้อง พอหนึ่ง รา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  รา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  พ่อจะดูหรือเปล่า แม่กินเหล้าไม่เอ่ย จะชอบลูกเขย จะหิ้วไปฝากสัก แกลอนมาดูดอกไม้กันด้วยนี่นี่ดูดอกไม้สีเหลืองสีขาวนี่นะเห็นไหมสวยไหม เห็นไหมคะ นะคะทุกท่านเลย อาจจะห้านาทีแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะคะเนี่ย มาดูต้นบรามกันนะคะบราม นี่มาเด็ดตรงนี้นะเห็นไหมนี่ ไหมคะนี่ เห็นลูกมันไหมคะชัดๆก่อนนะคะ แล้วก็เด็ดกันเลยค่ะ ทานได้แล้วนะคะแล้วก็เด็ดกันเลยนะเจ๊ะ ข้างบนนี้สุนัขคงจะไม่ฉี่มาถึงนะจ๊ะ นี่ โอ้ยหนามนะคะหนามหนามค่ะ นะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะข้างบนนี่ ต้องชัดๆนะคะ แล้วดิฉันก็โดนหนามทิ่มนะคะหนามหนามกับหนาม นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ล้วงเข้าไปนะคะ ตรงนี้กันนะคะ เอ็น หนึ่งนะคะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันพูดว่า เอ็น ก็คือหนึ่งนะคะ อือหือ โอ้โหอันแต่พอเริ่มเลยกล่อมอันนี้ อือหือ น่าเด็ดจังเลยนะคะนี่ เขาเรียกว่าบรามบรามป่านะคะเนี่ย เป็นดงเป็นดอนเลยนะคะอืม ก็ถือโอ้ยเป๋าดิฉันกระเป๋าดิฉันโอ้ย โอ้ยหนามเกี่ยวนะคะหนามเกี่ยวกระเป๋านะคะ เห็นไหม นี่ เป็นดงเลยนะคะ นี่เป็นดงเลยนะคะนี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะพี่น้องค่ะ เป็นดงเลยนะคะที่ฉันก็จะมาเก็บนะคะ ฉันชอบเก็บเล่นๆนะคะแต่ดิฉันก็จะไปกินจริงๆนะคะ ไปรับประทานจริงๆนะคะไปปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็ดื่มนะคะ ควรจะท้องเสียดีแหละค่ะวันนี้ ฮะนี่ดิฉันก็เด็ดนะคะ นะคะ นี่ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนี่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  มีลูกสีดำๆนะก็คือเด็ดได้นะจ๊ะลูกดำๆแต่ถ้า ลูกแดงอย่าเพิ่งไปเด็ดนะจ๊ะเอาเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ ไม่มีใครเขามาเก็บหรอกค่ะดิฉันคนเดียวนี่แหละ <laughs> นะคะ ก็เด็ดไปเลยค่ะตำรวจไม่จับนะจ๊ะเพราะมันเป็นบรามป่านะจ๊ะเด็ดทานได้นะจ๊ะ อุ๊ยโอ้ยเข้ามา นี่เข้ามาตรงนี้เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนขา ไหมคะพี่น้องขานี่นี่ เด็ดได้เลยนะจ๊ะตำรวจไม่จับอุ้ยดิฉันนุ่งขาสั้นมาทำไมในวันนี้ ฉันน่าจะนุ่งน่าจะใส่รองเท้าบูทมานะคะเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ใส่รองเท้าผิดมานะคะเนี่ย จะมาเด็ดบรามป่าแต่ดัน ใส่รองเท้า ดันใส่รองเท้า ผ้าใบมา นี่เห็นไหมคะนี่เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะคะเราก็เอื้อมมือเข้าไปเด็ดนะจ๊ะ ยังมีมืออยู่ก็เด็ดได้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ค่ะนี่ นะเป็นกำมือเลยเห็นไหมคะ ใส่ถุงไว้ก่อนนะจ๊ะ ใส่ถุงไว้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะมันมีหนามนะจ๊ะค่อยๆเด็ดนะจ๊ะเดี๋ยวหนามที่มือ นะคะเนี่ย เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เยอะเลยค่ะ บามป่านะคะ บามป่านะคะ บามป่า คนป่าอย่างดิฉันก็มาเด็ดทานนะคะ <laughs> คนป่าอย่างดิฉันก็มาเด็ดทานนะคะ ดิฉันก็ชอบเป็นคนป่านะคะ เป็นชอบคนชอบเด็ดนะคะ ชอบมาเด็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ เต็มเลยนะคะนี่ เต็มเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ เต็มเลยนะคะ เราก็มาเด็ดกันนะคะ นี่ โอ้โห หนามเยอะนะคะ หนาม หนามนะคะ เห็นหนามมันไหมคะ ดูใกล้ๆ เห็นหนามมันไหมคะ หนามนะคะ หนามแหลมนะคะ หนาม มันหนามกุหลาบเลยนะจ๊ะที่รักจ๋า ระวังกันนิดนึงนะจ๊ะ หนามจะตำ หนามจะตำมือนะคะ ไม่ได้ตำอย่างอื่นนะคะ ตำมือนะคะ นะคะ ถ้าล้มทับหนามดิฉันก็คงเจ็บนะคะ เพราะหนามมันเยอะมาก หนามมันเยอะมากเลยนะคะ หนาม หนาม หนามบรามนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องนี่ อยากให้ดูใกล้นี่นี่นี่ ลูกดำๆเนี่ยทานได้ทั้งนั้นเลย เนี่ย เนี่ยดำๆเนี่ยค่ะ เนี่ย นะคะ เนี่ย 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 <laughs> ดิฉันก็จะเด็ดเขานะคะเนี่ย เด็ดเขานะคะ เด็ดคุณบรามนะคะ เด็ดคุณบรามนะคะเนี่ย โห แก่มากแล้วนะจ๊ะ โถ ไม่มีใครมาเด็ดเลย สงสารจังเลย เธอก็คงจะต้องแก่ตายไปตามระเบียบนะเนี่ย ถ้าไม่มีคนมากินเธอเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปปั่นใช่ไหมคะ ปั่นแล้วเราก็ เอ่อ เอา เอากะลอนกองใช่ไหม กะลอนกองแล้วก็ดื่มน้ำเอานะคะ ดื่มน้ำเอา นะคะ จะไปดื่มเม็ดมันด้วยหรอก เดี๋ยวมันไป เดี๋ยวเม็ดมันไปเกิดในท้องอีก <laughs> เป็นบามป่าในท้องอีก จ้า โอ้ย ต้องเอาถุงมือมาเด็ดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ ล้วงไม่ได้ ลูกใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆ นะคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหม <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อุ้ย นี่เยอะแยะเลย เห็นไหมคะนี่ เยอะแยะเลย นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เด็ดได้นะจ๊ะ แต่ระวังหนามนะหนาม น้ำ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 หนามนะหนาม พี่น้องจ๋าหนาม โอ้โห อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย แย่เลย สุกเต็มไปหมดเลยเนี่ย ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย โอ้ย โทรศัพท์ดิฉันนะคะ คือคอเขางอกแงกนะคะ คอคุณกล้องนะคะ คอคุณขากล้องนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย Sukkaay ใช้ดูนะจ๊ะ ว่า มันเดี๋ยวเราเสร็จแล้วไปบ้านเราจะปั่นให้ดูนะจ๊ะ มันจะเป็นสีแดงๆเลยทีเดียวเหมือนเลือดเลยนะคะ เหมือนเลือดเลยนะคะ บำรุงเลือดเลยนะคะ บำรุงเลือด โอ้โห เพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย พี่น้องจ๋า มันเป็นป่าเลยนะคะ เป็นป่าบามเลยนะคะ ป่าบรามนะคะ ไม่ใช่ป่าบาม ป่าบรามนะคะ โอ้ย ต้องค่อยๆเด็ดนะจ๊ะ เพราะหนามเธอจะจะเกี่ยวดิฉันนะคะ หนาม เห็นไหมคะ พี่น้องจ๋า เห็นไหมคะเนี่ย ค่ะ ดิฉันก็เด็ดจริงๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะเนี่ย นี่ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ยสุก โอ้ย อยากจะกินตรงนี้เลยนะคะ ต้องไปล้างก่อนนะคะ ต้องไปล้างก่อนนะคะ ไปล้างก่อนนะคะ ดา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  นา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  ฮ่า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  ฮ่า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  นี่เราก็เด็ด โอ้ย ดูมือ มือดิฉัน ดูมือดิฉันซะก่อนนะคะ สีเขาสวยมากเลยนะคะ ก็ดึงมาเลยนะจ๊ะ ที่รักจ๋า ดึงออกมาเลยนะจ๊ะ นี่ มือดิฉันนะคะ นี่ นี่ ฉันก็ดึงมาเลยนะคะ ดิฉันก็กลัวหนามอยู่เหมือนกันแหละค่ะ เพราะหนามเยอะค่ะ หนามจะทิ่มมือดิฉันนะคะ นะคะ ป่าบรามนะคะ นี่ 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 ตรงนี้ห่อ โอ้เต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้นี่เห็นไหมคะ ดิฉันก็จะดึงเขานะคะ เว้ย นี่นะคะ เก็บมาเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะมันเป็นของที่เด็ดได้นะจ๊ะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสร้างมา ให้คนได้กินนะ โอ้ตรงนี้ก็เพียบเลยนี่ โอ้โห ดำๆทั้งนั้นเลย โอ้ย เก็บเพลินเลยนะเนี่ย เก็บเพลินเลยนะคะค่ะ เก็บเพลินเลยนะคะเนี่ย โอ้โห อยากชวนพี่น้องนะคะ ขึ้นเครื่องบินมาเก็บบรามกันเลยนะคะเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหม เห็นไหมเพียบเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เพียบเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พี่น้องจ๋าเห็นมือดิฉันไหม เนี่ยค่ะ ก็มาเก็บกันได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่า ตำรวจไม่จับนะจ๊ะ ตำรวจไม่จับนะจ๊ะ เพราะว่า เป็นของป่านะจ๊ะที่ เรานี่เห็นไหมโอ้โห พวงข้างบนน่ะ นี่นี่ค่ะ พวงนี้ค่ะ อ๋อ มันจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นตรงไหนเนี่ย ตาดิฉันทำไมไม่เห็นเนี่ย อุ้ย ขึ้นมา พวงบ้านล่มเลย อุ้ย เหยียบคุณขี้หมาหรือเปล่าเนี่ย อุ๊บ เห็นไหมคะเนี่ย ทั้งพวงเลยนะจ๊ะ ถึงเธออยู่สูง ฉันก็จะสอย ฉันก็จะคอย จะสอยเธอลงมา มาอยู่กับฉัน มาร่วมชายคา มาเป็นเพื่อนบ้าน มาเป็นเพื่อนใจ เขา ไหมคะเนี่ยอุ๊อืม อือเยอะเลยนะคะ เด็ดไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะเนี่ย จะทำจะไดนะคะเนี่ย โอ้โห เยอะมากจริงๆเลยอ่ะ ยิ่งกิ่งนี้นะคะเนี่ย กิ่งนี้เห็นไหมคะเนี่ย กิ่งนี้นะคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูนี่เห็นไหมคะ กิ่งนี้ทั้งกิ่งเลย เห็นไหมคะเนี่ย บรามนะคะ บรามโหดิฉันก็เด็ดเพลินนะคะเนี่ย สนุกสนานมากเลย สงสัยคลิปนี้จะทั้งชั่วโมงนะคะเนี่ย สุดที่รักฉันมีความสุข มาคนเดียวนะคะ ไม่มีใครมาด้วยนะคะ สามีอยู่บ้านนะคะ สามีบอกไปเถิด ไปไหนก็ไป <laughs> โอ้ย น้ำเกี่ยวไม่ใช่อะไรที่ร้อง นี่เห็นไหมนี่ พวงนี้เห็นไหม โอ้โห ดำทะมึนเลย พวงนี้ดำทะมึนเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฉันจะเก็บมันนะคะ โอ้ยเธอ อืม ฉันกำลังเก็บนะคะ เก็บบรามนะคะ แก่มากแล้วนิ่มเด็ดง่ายไปหมดแล้ว อุ้ย หนามที่มือค่ะ หนามที่มือดิฉันนะคะ เด็ดง่ายมากเลยค่ะ เพราะเขาแก่มากแล้วนะจ๊ะ เขาแก่มากจริงๆนะคะ จึงเด็ดง่ายนะ <laughs> หืม ตายแล้วตายจริง เยอะมากเลยดิฉันงก ฉันงกนะคะ เต็มกำมือก็ยังไม่เก็บใส่กระเป๋านะคะ งกค่ะ <laughs> ชอบค่ะ ชอบเด็ดเล่นค่ะ เออไม่ใช่เด็ดเล่น เด็ดไปทานค่ะ พืชผิดนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน เพื่อนจ๋า เห็นกันไหมคะเนี่ย ค่ะ สุกายมีความสุขที่สุดในโลกเลยนะคะ ได้มาเด็ด ได้มาเด็ดบรามนะคะ เพื่อนจ๋า นี่เห็นไหม ไหมคะ ที่มันไหวๆอยู่เพราะมือดิฉันเด็ดเขามานะคะ โอ้โห อือหือ สนุกสนานค่ะ เพื่อนๆค่ะ สนุกสนานที่สุดเลยค่ะ หมามันคงไม่เข้ามาขี้ในนี้นะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าหนามมันคงจะทิ่มดากมันนะคะ <laughs> ทิ่มดากหมานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดากดิฉันนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย สนุกสนานไหมคะ อุ้ยหนามทิ่มมือค่ะ เมื่อต้องมองกล้องนะคะ หนามก็จะทิ่มมือดิฉันนะคะ โอ้โห ดูพวงนี้สิคะ พี่น้องค่ะ พวงนี้ค่ะ พวงนี้ค่ะ แก่แล้วนะคะเนี่ย แก่แล้วค่ะ เด็ดได้หมดทั้งพวงเลยนะคะ เด็ดทั้งพวงเลยนะคะ ที่รักจ๋า อืม คงจะเน่าในกระเป๋านี่ฉันนี่แหละ ฉันงกค่ะ อือหือ เต็มกระเป๋าแล้วค่ะ จะเต็มกระเป๋าแล้วค่ะ หมายถึง เต็มนี่หมายถึงไม่ได้ทั้งเต็มกระเป๋านี้นะคะ ครึ่งกระเป๋า ครึ่งของค้อนนะคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห นี่ เขางอมมากแล้วนะคะเนี่ย ต้องค่อยๆเด็ดนะจ๊ะ นี่นะคะ ถ้าเราเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหนาม ทิ่มตายแน่ๆเลยนะคะ หนาม แต่กินพราม หนามคงทิ่มตายก่อนนะจ๊ะ เราก็จะต้องระมัดระวังนะคะ เอาแค่มันอยู่รอบนอกนี้ก็พอกินแล้วนะคะ ไม่ใช่พอแล้วค่ะ เหลือค่ะ เยอะค่ะ อยู่มอกค่ะ แค่นี้ก็ กินหมดไหมล่ะ จะรับประทานหมดไหมล่ะคนเดียวเนี่ย เพราะคุณสาไม่รับด้วยหรอกค่ะ คุณสาเขาจะไม่รับประทานด้วยนะคะ คุณสาจะบอกว่าเมียฉันไปเสียแล้ว หืม สนุกสนานนะคะเมีย เมียเธอสนุกสนานมากเลย อือหือ อุ๊บ อืม เห็นไหมคะ เนี่ยมันเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ป่าบาม ป่าบรามทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย โอ้ย คลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้ว เดี๋ยวค่อย